ไข่เจียวเป็นเมนูสามัญประจำบ้าน เป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคน แต่ละบ้านแต่ละคนก็มีความชอบไข่เจียวในแบบที่แตกต่างกันออกไป สำหรับบ้านดิฉันเป็นแบบนี้ค่ะ การใช้น้ำมันเยอะเนี่ยเพื่อให้เจียวไข่แล้วตัวไข่ลอยขึ้นจะไม่ติดก้นกระทะ แต่มีความเกรียมจากน้ำมันค่ะ คอยหมุนไข่ไปเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้ก้นไหม้นะคะ เจียวให้อีกด้านหนึ่งเกรียมเท่ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไข่เจียวในแบบฉบับของบ้านดิฉัน กรอบด้านนอก นุ่มด้านใน และตัวช่วยที่เติมเต็มให้ไข่เจียวกลมกล่อมทุกคำ ก็คือซอสพริกเผ็ดน้อย ตราภูเขาทอง ขวดนี้ค่ะ